รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิงห้าวาไรตี้
สวัสดีค่ะ ไข่มุกพรรณรายรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ช่องห้า แล้ววันนี้นะคะพบกันเช้าสดใสยามเช้านะคะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี เดินทางปลอดภัย เฮงเฮงรวยรวย และเราไปพบกับกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ พบกับการประกวดโขนรามเกียรติ์บอกเลยว่าจัดเต็มอลังการแน่นอนไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในทุกๆวันอังคารเวลาดีตีห้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็นำนะคะการแสดงนะคะนาฏศิลป์ไทยนะคะ และมรดกไทยมรดกโลกนะคะ ชุดรามเกียรติ์ค่ะ มานำเสนอแล้ววันนี้นะคะพี่อาย่านะคะ ก็แต่งตัวนะคะในชุดไทยนะคะ สวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ชุดไทยใครใส่ก็สวยจริงๆค่ะ
สถาบันครูพรบ้านรำไทยดอนเมือง ระบำจิตดาพินิหาร ระบำตารีกีปัต ระบำเทพบันเทิงค่ะ
และโชว์ชุดต่อไปนะคะ จากโรงเรียนพระหฤทัยโดยคุณครูตุ๊กตาค่ะ
ฟ้อนสิรามณีนะคะ นะคะโชว์หน้าตาลีลาหนูน้อยค่ะ แฟชั่นโชว์นะคะจากคุณครูตุ๊กตาโดยโรงเรียนพระไทยดอนเมืองขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดินแฟชั่นโชว์ธีมอนุรักษ์ชุดไทยค่ะ รำวิจิตรท้องถิ่นแผ่นดินสยาม รำเมขรา น้องโน้ตนะคะ
เดินแบบนะคะ ชุดไทยอันสวยงามนะคะ โดยสถาบันครูจอยค่ะ แบรนด์ลาน่าเคล่าสไตล์ค่ะ
และพบกับหมายเลขหนึ่งน้องอัลมอน น้องไอซ์ค่ะ น้อง
วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสนะคะ ได้รับการอนุเคราะห์เวทีดีๆนะคะ จากศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะคะ ในการโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยในวันนี้นะคะ
วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ในงานประกวดโขนรามเกียรติ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จริงๆต้องขอบคุณทั้งนักแสดงนะคะ แล้วก็ผู้ร่วมประกวดทุกท่าน แล้วก็พร้อมทั้งทีมงานคณะกรรมการนะคะ ที่มา support งานของเราในวันนี้ก็จริงๆก็ใช้คำว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ และเราก็คาดหวังในงานที่แบบมีคุณภาพ งานแบบดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้บริหารด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวกรรมการเลยนะคะ
พี่ไข่มุกพนารายนะคะ ก็เป็นผู้จัดเจ้าของรายการบันเทิงห้าวาไรตี้เอลิสตาขับผู้บริหารด้วยค่ะ
ค่ะ และพี่อาย่านะคะเอ่อ founder นะคะของ เอลิสตาคลับค่ะ แล้วก็บันเทิงห้าวาไรตี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้องเชอรี่นะคะชาลิตาค่ะ รองอันดับสองนะคะ มิสซุปตา Plus Size Thailand ค่ะ
เปิดเวทีอย่างเป็นทางการนะคะ กับการประกวดนะคะ โขนรามเกียรติ์นะคะ รุ่นเดี่ยว ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ชูเชภาพนะคะ เด็กหญิง นิชาเครื่องบ้านน้องเมเม
ในชุดโชว์พรมอรชุนนะคะ
อินทรชิตแปลงพระอินทร์โดยนางสาวอริยาสุพรรณวัฒนกุลน้องบูมค่ะขอเสียง
ลิงโลดลิงลานหนุมานค่ะ จากเด็กชายพระรักษาบุญเนรมิตน้องจากกัวค่ะ พระสุพรรณมัจฉาทรงเครื่องค่ะ จากเด็กหญิงพิมกัญญาสวนผลลัพธ์น้องพิมค่ะ กวางทองแปลงกายค่ะ จากเด็กหญิงชาลิสาเพียรถาวรน้องปิยาค่ะ
เด็กชายศิรธีเรือนศรีน้องก้าวกับหนุมานชมสวนทรงเครื่องค่ะ
กราวองคตค่ะ จากเด็กชายกิติภูมินทร์ธัญญาธนาภิวัฒน์น้องออโต้ค่ะ ชุยฉายอินทรชิตค่ะ โดยเด็กหญิงชัญญานุชอาจศัตรูน้องฟ้าใสค่ะ โรงสงพระรักษ์ค่ะ โดยเด็กหญิงสุชานาถมังคลารัตน์เสถียรน้องฟ้าใสค่ะ สัมมนักขาชมโฉมค่ะ จากเด็กหญิงกัญญาพิษธัญญาธนาภิวัฒน์น้องโอเชียนาค่ะ นางนารายณ์แปลงค่ะ โดยเด็กหญิงประภาวรินทร์หุขุนทศนะคะ น้องแอลลี่ค่ะ เมฆขลานั่งวิมานค่ะ จากเด็กหญิงพิมชุตาตนุเจริญทรัพย์ น้องช่อแก้วค่ะ พระสัมมนักขาวิราวันค่ะ โดยเด็กหญิงวรินทร์ลำไพจันรออหรือน้องวรินทร์ค่ะ
เดี๋ยวเราพักการประกวดสักครู่นะคะ และเรามาชมโชว์นะคะ จากเด็กๆมากความสามารถนะคะ ทั้งร้องเล่นเต้นรำเลยค่ะ
ขอเริ่มด้วยการเดินแฟชั่นโชว์ก่อนนะคะ น้องโพส น้องเพ น้องโฟกัส น้องใบเฟิร์น น้องอีฟ น้องช่อแก้ว น้องนิกกี้ น้องคุณนาย น้องไพลินค่ะ น้องจ๊ะจ๋าค่ะ น้องจุ๊บจิ๊บค่ะ น้องซีซีค่ะ น้องนาจา น้องวุ้นเส้น น้องข้าวโอ๊ต น้องจูเนียร์ น้องพุจิ น้องพิงค์ค่ะ น้องข้าวปุ้นค่ะ น้องรอรีค่ะ น้องสกาย น้องสโหน่ค่ะ น้องกิ้งกับคุณแม่ค่ะ น้องจิวนะคะ น้องริตาค่ะ น้องโฟกัสค่ะ ธรรมะค่ะ น้องชานะ น้องของขวัญค่ะ น้องเบลค่ะ น้องปีปัน ด้วยน้องจิ๊กซอว์ค่ะ น้อง ชิชาค่ะ น้องริสาค่ะ น้องริตา น้องริชาค่ะ น้องบิวตี้นะคะ น้องบีบีค่ะ คุณเชอรี่ชลิตาสวนเสน่ห์รองอันดับที่สองซุปตาไทยแลนด์ plus size สองพันยี่สิบสาม ค่ะ บูมี่พเนชาวรมีไพศาลควีนซุปตาไทยแลนด์ แอล จี บี ที คิว บวกค่ะ พี่เอย่าของเรานะคะ
และตอนนี้นะคะ เข้าสู่การประกวดโขนรามเกียรติ์ประเภททีมแล้วค่ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เชิญชมเลยค่ะ
กาวานอนนะคะ ระบำพรหมาส นารายณ์ปราบนนทุกนะคะ
โชว์ระบำอู่ทองค่ะ สัมมนักขาก่อศึก ตอนพระรามตามกวางค่ะ เต่าเหตุ ตอนทศกัณฐ์เกี้ยวนางเบญจกายเลยนะคะ ตอนยกรบทศกัณฐ์ออกศึกค่ะ
ราชนิยมนะคะ โดยโดยน้องอิงน้องนาจา น้องรอวิน น้องข้าวปุ้น น้องจ้าจ๋า น้องจุ๊บจิ๊บน้องจริงๆ และคุณครูหนิงนะคะ น้องช่อแก้ว ครูตั้มสไตล์นะคะ
คุณมัตยาครับขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่สองนะคะถ้วยรางวัลและเงินมูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ ได้แก่ค่ะ เด็กหญิงพิมชุตาตนุเจริญทรัพย์น้องช่อแก้วในชุดเมขลานั่งวิมานค่ะ รางวัลเดี่ยวนะคะ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะถ้วยรางวัลและเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ น้องกวางทองแปลง กายเด็กหญิงชาลิสาเทียนถาวรน้องเบียร์ค่ะ รางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลและเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้แก่ค่ะ นางสาวอาริยาสุภวัฒนาน้องบูมค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ เป็นเงินรางวัลนะคะ หนึ่งพัน บาท และถ้วยรางวัลเกียรติยศจากบันเทิงห้าวาไรตี้และโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะคะ ได้แก่ค่ะสัมมนักขาออกศึกจำนวน ห้าท่านค่ะ ประเภททีมนะคะ รองชนะเลิศนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ถ้วยรางวัลและเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้แก่ค่ะ ยกรบทศกัณฐ์ออกศึกค่ะ รางวัลชนะเลิศประเภททีมในวันนี้นะคะ เงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทค่ะ เต่าเฮค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม โขนรามเกียรติ์นะคะ เป็นมรดกไทยมรดกโลกที่น่าอนุรักษ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ รวมทั้งชุดไทยนะคะ ที่สวยงามนะคะ และสามารถสวมใส่ได้ในโอกาสต่างๆค่ะ เชิญพบกับเราใหม่นะคะ กับรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ ทางช่อง ห้า เวลาดีตีห้านะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ และไปพบกับกิจกรรมถัดไปกิจกรรมร้องเล่นเต้นโชว์ ประธานเปิดงานร้องเล่นเต้นโชว์ซีซั่นวัน โดยหม่อมหลวงอภิชัยชยางกูล
ก็สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสถานที่นะครับโรบินสันศรีสมาน และขอขอบคุณคุณแป๊ะนะครับ อาจารย์ต้อม เราสามคนนี่ปีนี้ครบหนึ่งปีแล้วที่รู้จักกันมา เราสามคนนี้ตัวผมเองยังคิดว่ารู้จักกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาหลายๆสถานที่จนมาตั้งเป็นชมรมรักคุณเท่าฟ้า
คุณแป๊ะผู้บริหารสถาบันยูเคเดมี่ร่วมกับครูต้อมกล่าวเปิดงาน
วันนี้นะครับผม รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่ได้มีโอกาสจัดคอนเสิร์ตให้กับครูต้อมสไตล์นะครับหาทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ดนตรีนะครับเพื่อไปเล่นตามสถานที่ต่างๆนะฮะโดยครูต้อม ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับก็คือสามารถเชิญครูต้อมไปเล่นณสถานที่ต่างๆได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
เปิดเวทีโดยการแสดงรำโชว์จากบ้านนาฏศิลป์ครูพร แขกรับเชิญพิเศษ พลเอกนิพนธ์ศรีตบุตร ร่วมร้องเพลงในครั้งนี้ บรรยากาศงาน กิจกรรม ร้องเล่นเต้นโชว์ คอนเสิร์ตครูต้อมสไตล์ดนตรีเพื่อสุขภาพ น้องโพน้องเพนะคะ วันนี้ก็ใส่ชุดเชฟตัวน้อยนะคะ ไปร่วมกิจกรรมนะคะ ร่วมกับครูเอย่านะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้ ไปรับชมภาพบรรยากาศนะคะ ว่ามีร้านค้าบริษัทและเชฟนะคะ มาร่วมออกบูธและครูเอย่าไปสัมภาษณ์ สนุกสนานแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และขณะนี้นะคะเอย่านะคะก็มาอยู่ที่นะคะ สมาคมเดอะเชฟแห่งประเทศไทยนะคะ ขอสัมภาษณ์เชฟนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าเชฟชื่ออะไรคะ
เอ่อผมเชฟทองเลี่ยมพุกทองนายกสมาคมเดอะเชฟประเทศไทย
ค่ะแล้วก็อยากจะถามว่าตอนนี้นะคะ อาหารไทยก็เริ่มที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วอะค่ะ ในหลากหลายเมนู อยากให้เชฟอะค่ะ แนะนำแล้วก็โปรโมทนะคะสำหรับฝีมือของเชฟแห่งประเทศไทยอะค่ะ แล้วก็อาหารของเราด้วยค่ะ
ครับอาหารไทยเนี่ยไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้อาหารไทยเนี่ยจะรสชาติที่แบบไม่เหมือนใครแล้วทานแล้วไม่เบื่อแล้วก็ทุกวันนี้ เชฟต่างๆเนี่ยได้ส่งไปต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาและก็ยุโรปนะครับตอนนี้ ต่างประเทศเนี่ยกำลังบูมมากเรื่องอาหารไทยนะครับครัวไทยสู่ครัวโลกเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศงานแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารอันอร่อยนะคะ โดยสมาคมเชฟประเทศไทยค่ะ
เสียดาย เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนาราย รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ ช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เวลา ห้านาฬิกา